ครับผมสวัสดี ตอนเช้า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีก แล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็เป็นแนวทาง1 กันยา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทาง หน่วยล่างกัปตัน ท่านกัปตันก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยล่าง แบบ2ตัว ท่านก็ แบ่งปัน 95 95 แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน95แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลนะที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันสูตรที่1สูตรที่1เราไปชมกันเลยแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ03ผ่าน37 36นะท่านผ่าน36ผ่าน แล้วก็41ผ่าน41ผ่าน67ผ่าน67ผ่านนะท่าน ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน57 57 58 67 68นะ57 58 67 68ในท่านที่แล้วก็ผ่านนะ67 41ก็ผ่านนะ ก็ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันทาน ชุด3ตัวเลยก็2ตัว โดย1กับ5กับ3ท่านก็ แบ่งปัน190 190 190นะ199 108 583 925 813 390 ตามด้วย ชุด2ตัว ก็แบ่งปัน991 10 1850 95 2331 ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับใบนี้ รูจิเลตแนวทาง10หน่วยล่าง แบ่งปัน2ตัวนะแนวทาง10หน่วยล่าง แบ่งปัน45แบ่งปัน45ในทางที่แล้ว2 3ผ่าน2นะ2 3ผ่าน2ในทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน45นะ45ก็ ขอบคุณแนวทางจริงๆที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ท่านผู้ชมครับนะท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กำลังเจอด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณอย่างมาก ใบนี้ครับท่าน แนวทางล่างกัปตัน เบ่งปัน669นะ เบ่งปัน69ในทางที่แล้วก็แบ่งปัน58 เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน69นะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลนะที่แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ2ตัววิ่งล่าง แนวทางที่แล้ว58 58ก็ผ่าน8นะผ่าน8ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตร3ตัว 3ตัว วิ่งบนล่างนะ ละอ่อนเหนือเจ้าของข้อมูล แนวทางที่ประพัด แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ2ครั้งที่แล้วก็ผ่านล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 8 5นะ1กับ8กับ5นะ เป็นแนวทางวิ่งบนล่าง3ตัวนะท่านซึ่ง ก็ผ่านล่างด้วยนะก็เป็นแนวทางวิ่งบนกันล่าง1 8 5นะ1 8 5 1 8 5นะ1 8 5ต่อไปครับผม ใบนี้ ตอนนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หน่วยนะท่าน หน่วยบน2สูตรนะ2สูตร ก็ที่ผ่านมาก็ชูนนะชูนผ่านนะชูนผ่าน แนวทางที่แล้วก็ หลุดนะหลุดไป ขั้นหนึ่ง ผ่าน หลัก10นะ ส่วนสูตรที่2ก็ผ่าน7 แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสูตรที่1 0256สูตรที่2 0269 ชูน0ชูน0นะชูน0ชูน2ชูน6รวมชุน3ตัวนะท่าน026นะ026นะ แนวทางหลักหน่วยชน2สูตร ต่อไปครับผมใบนี้ ชัยกูร แบ่งปันแนวทางวิ่งบน แนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่านนะท่านผู้ชมผ่านนะแนวทางที่ประพันธ์มาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน32 32นะ แนวทางที่แล้วก็87 87ก็ผ่าน7ผ่าน8นะ ผ่าน7แล้วก็ผ่าน8ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หนุ่มสุพรรณ ท่านหนุ่มสุพรรณก็แบ่งปัน แนวทางใหม่ครับ7กับ8นะ7 7แล้วก็8แล้วก็ชุด74 75 76 84 85 86แล้วก็ชุด875นะ875ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ หนุ่มสุพรรณเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ครับ คู่ตดบุญ เจ๊ฝนคนโคราช ก็แบ่งปัน2สูตรจับคู่นะ สูตรที่1กับสูตรที่3ท่านก็ จับ คู่48 48 39 40 41 58 59 50 51 68 69 60 61 78 79 70 71 ก็ ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับ ใบนี้ ก็เป็นแนวทางหน่วยล่าง เจ๊ฝนคนโคราช ก็แบ่งปันแนวทางหน่วยล่างนะ แบ่งปัน01 0156789 0156789 แนวทางที่แล้วก็หลุดนะ ผ่านหลัก10ผ่าน10ล่าง แต่หน่วยล่างหลุดนะ ชมต่อกัน ใบนี้ครับเจ๊ฝนคนโคราช แบ่งปัน2สูตรดับ10หน่วย ดับ10หน่วย แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ดับ10หน่วยล่างนะ อดีตผ่านนะดับผ่านมีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปัน ดับ10 2นะดับ10ก็ดับ2ดับหน่วยก็แบ่งปันดับ1นะ ก็ ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะต่อไปครับผมนะใบนี้ก็ แนวทางดับ10แนวทางดับ10บนสุดที่1เจ๊ฝนคนโคราชนะ อดีตผ่านนะท่าน อดีต ผ่านนะ มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม มีหลุดบ้างนะ ก็แนวทางใหม่นี้ แบ่งปัน6นะแบ่งปัน6ตัวเดียวดับ10บนนะ ดับ6นะ แนวทางที่ผ่านมาก็มีผ่านมีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมนะท่านนี้ เจ๊ฝนคนโคราชอีกหนึ่งแนวทาง บนแบบ4ตัว นะ ท่านก็ แบ่งปัน0นะ01 01นะ0127 0127 4ตัวนะ4ตัวเป็นแนวทาง เด่นบน ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลเอ้ยที่แบ่งปันต่อไปครับใบนี้ ขวนนะ แบ่งปันแนวทาง วิ่งบน แบบ4ตัวครับท่าน ก็แบ่งปัน2 3 7 8นะ2 3 7 8แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะ ในตอนที่แล้วก็ผ่านนะมีหลุดบ้าง041หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็2 3 7 8ขอบคุณจริงๆนะ แนวทางที่ แบ่งปันไปต่อกันครับใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง คนโคราชนะ คนโคราช แบ่งปัน49 49นะ49ก็แบ่งปัน2ตัวนะท่าน ก็ขอบคุณจริงๆครับนะข้อมูลที่ แบ่งปันต่อไปครับผมใบนี้ก็สุดที่3แบ่งปันแนวทาง ล่าง 89 พันนะ21 พันนะ46 พัน67 67ผ่านชุดโบน2ตัวนะท่าน ในท่านใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน67จับคู่กับ89นะ แนวทางที่แล้วผ่านชุด2ตัว บน67จับคู่ กับ89นะ68 69 78 79นะ ก็แบ่งปัน4ชุดครับนะ4ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลย68 69 78 79นะ ต่อไปครับผมใบนี้นะ ใบนี้ก็ คู่ตดนะท่านคู่ตดบนนะ ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ผ่านมาครับนะ สรุปแล้วก็ผ่านนะ68 86ผ่านนะท่านผู้ชม สรุปแล้วอดีตผ่านคู่ตดนะ แบ่งปันแนวทางใหม่นี้ครับท่านเทวดาสุดหล่อ ก็แบ่งปัน 21 51 61 71 91 2 2 5 2 6 2 7 2 9 2 2 3 5 3 6 3 7 3 9 3 2 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 2 5 5 5 6 5 7 5 9 5 2 6 5 6 6 6 7 6 9 6นะ ก็แบ่งปันรวม 30 ชุดนะท่านผู้ชมนะ5 6 30นะท่าน5แถวแนวนอนแล้วก็5แถวแนวตั้ง ก็จะได้30ชุดพอดีครับท่านขอบคุณจริงๆนะแคปหน้าจอได้ แคปหน้าจอได้ ต่อไปครับผมใบนี้ ชัยกูรนะท่านชัยกูร แนวทางล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แบ่งปัน4ตัว แนวทางใหม่นี้ครับ8721นะ8721แนวทางที่แล้ว5498ผ่าน8นะ ผ่าน8แนวทางใหม่ก็แบ่งปัน8721นะขอบคุณมากครับนะข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ คลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณจริงๆก็ขอสวัสดีครับ